มางานหนังสือยังไงให้คุ้มสุกๆ ผมแนะนำให้แวะบูธ J สี่สิบเก้า ของ B ทู S เป็นบูธแรกเลยครับ เพราะว่าเขามีหนังสือหลากแนวหลายสำนักพิมพ์ที่ยิ่งซื้อเยอะเนี่ยก็ยิ่งลดเยอะด้วยครับ ซื้อ หนึ่งถึงสาม เล่มเนี่ยลดไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อ สี่ เล่มขึ้นไปเนี่ยเขาลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ร้านของเขาเนี่ยก็จะจัดเป็นซุ้มๆนะครับ ซึ่งซุ้มแรกที่ผมอยากจะให้มาเดินก่อนเลยเนี่ยก็คือซุ้ม Best Seller ที่รวมหนังสือดังๆ ดีๆ ทั้ง Non-Fiction แล้วก็ Fiction เอาไว้หมดแล้วครับ พวกหนังสือออกใหม่ที่เป็นไวรัลอยู่ในเน็ตเนี่ยก็จะเห็นอยู่ที่นี่ด้วยเช่นกัน แถมหนังสือใหม่เนี่ยเขาลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นหนังสือที่มาแรงประจำบูธเลย ซุ้มปรัชญาการเมืองประวัติศาสตร์เนี่ยก็มีนะครับ ผมชอบหน้าปกของหนังสือประเภทนี้มากเลย คือมันดูมีความเท่นะ อ่านแล้วมันดูเป็นนักคิดมากอะเล่มที่น่าจับตาคราวนี้เลยเนี่ยก็คือ Collapse นะครับของ Jared Diamond ส่วนหมวดการเงินการลงทุนก็มีครับ เล่มดังๆเนี่ยก็อยู่นี่ครบเลยเช่นกัน แต่สำหรับผมเนี่ยสนใจซุ้ม Cactus เป็นพิเศษครับ เพราะว่าหนังสือน่าอ่านมากนะครับ รอบนี้โดยเฉพาะ สาม เล่มที่ผมหยิบมาโชว์เนี่ยน่าเก็บให้ครบทั้งหมดเลย แถมยังมีซุ้มหนังสือราคาถูกอีกมากเลยนะครับ ทั้ง เจ็ดสิบเก้า บาท ห้าสิบเก้า บาท แล้วก็ ยี่สิบ บาท ซึ่งเป็นหนังสือใหม่ดีแล้วก็น่าอ่านทั้งนั้นเลยครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีหนังสือปกสวยๆ อีกเยอะแยะนะ ทั้งหมวดนิยายนะครับ จิตวิทยา How to ขนกันมาครบเลย แล้วถ้าเกิดว่าใครซื้อครบ หนึ่งพันสามร้อย บาท และ สองพัน บาทตามลำดับของเขาเนี่ย ก็จะได้รับฟรีเลยนะครับ กระเป๋าผ้าลาย limited ขนาด เอ สี่ plus และ เอ สาม plus ครับ ใครจะแวะมางานหนังสือเนี่ยก็อย่าลืมชวนเพื่อน ชวนแฟนมาบูธ B ทู S เป็นบูธแรกเลยนะครับ รับรองว่าทั้งคุ้มแล้วก็มีความสุขที่ได้ list หนังสือดีๆในราคาประหยัดกลับไปแน่นอนครับ